สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาอีกครั้งกับช่อง ดอกเตอร์เหยิน Channel ครับ มาวันนี้กระแสข่าวในการย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมสเปอร์ของเลาตาโร่มาร์ติเนซก็เป็นอีกหนึ่งข่าวที่กำลังมาแรงเป็นอย่างมาก เพราะว่าจนถึงบัดนี้สำหรับอินเตอร์มิลานแล้ว เราไม่สามารถการันตีได้เลยว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยนักเตะคนสำคัญออกไปอีกแล้ว เพราะอย่างตอนแรกหลายฝ่ายก็เชื่อกันว่าอัชราฟ ฮาคิมี่จะเป็นตัวหลักเพียงคนเดียวที่ถูกปล่อยตัวออกไปแต่ไปไปมามาก็มีโรเมลู ลูกากูอีกหนึ่งคนครับ และกับเลาตาโร่นี่ก็ยังไม่รู้ว่าจบลงแบบไหน แฟนบอลอินเตอร์ก็เริ่มมีมากขึ้นที่ไม่พอใจกับการทำงานของซูหนิงกรุ๊ป เว็บไซต์อย่างฟุตบอลลอนดอนได้รายงานออกมาว่าเลาตาโร่อยากย้ายออกจากอินเตอร์ เขาต้องการย้ายไปสเปอร์เพื่อเล่นกับเพื่อนร่วมทีมชาติอย่างคริสเตียนโรเมโรและก็โจวานนี่โลเซลโซ แต่กระนั้นอุปสรรคของสเปอร์ก็คือว่าพวกเขายังตกลงสัญญาส่วนตัวกับเลาตาโร่ไม่ได้คนที่เป็นคนเขียนข่าวนี้ก็คืออาราสแดโกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นนักข่าวอีกหนึ่งคนที่เป็นหนึ่งในวงในของสเปอร์ แต่ว่าผลจากการที่อินเตอร์ปล่อยลูกากูออกไปได้ มันทำให้พวกเขาเนี่ยเริ่มเปลี่ยนท่าที พวกเขากลับมาพิจารณาจุดยืนของตัวเองใหม่เกี่ยวกับเรื่องของเลาตาโร่ เพราะว่าตอนนี้ปล่อยลูกากูออกไปได้นะครับ นี่ก็ทำให้สภาพทางการเงินของพวกเขาเนี่ยกลับมาดูดีมากๆนอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวจากประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาย้ำจุดยืนของทั้งอินเตอร์กับสเปอร์ที่มีต่อตัวของเลาตาโร่โดยเขายอมรับว่าสถานการณ์ในการคว้าเลาตาโร่มันไม่ง่ายแล้ว เพราะว่าอินเตอร์เนี่ยเพิ่งจะขายลูกากูออกไปจากทีม มันมีความสนใจจริงๆ เพราะมันเป็นเรื่องจริงที่ท็อตแนมอยากได้เลาตาโร่มาร์ติเนซ พวกเขาได้คุยกับนายหน้าของนักเตะและก็ได้คุยกับอินเตอร์เกี่ยวกับเรื่องของเลาตาโร่ดังนั้นถูกต้องแล้วที่มีการบอกว่ามีการแสดงความสนใจอย่างจริงจังจากสเปอร์ แต่ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องที่พวกเขาอยากจะทำก่อนที่อินเตอร์จะขายลูกากูไปให้กับเชลซี ซึ่งนี่มันก็เป็นเรื่องของสัปดาห์ที่แล้ว และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมสถานการณ์ณเวลานี้มันไม่ง่าย อินเตอร์ได้ยอมรับว่าพวกเขาอยากเก็บเลาตาโร่เอาไว้กับทีมต่อไป พวกเขามั่นใจว่าเลาตาโร่จะอยู่ต่อ เพราะว่าพวกเขาเพิ่งจะขายลูกากูและก็ขายฮาคิมี่ไปให้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงมันหมายความว่าพวกเขาไม่ต้องการเงินอีกแล้วในตอนนี้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ผมคิดว่าสเปอร์จะเจอกับความซับซ้อนในดีลนี้ ฟุตบอลลอนดอนก็ได้จัดทีมของสเปอร์ที่มีเลาตาโร่มาร์ติเนซอยู่ในทีมด้วยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งระบบ สี่ สี่ สอง สี่ สาม สาม แล้วก็ สี่ สอง สาม หนึ่ง ทั้งสามแผนพวกเขาให้เหตุผลที่แตกต่างกันออกไปว่ามีข้อดีอย่างไรและมีข้อเสียแบบไหน อย่างแผนแรกก็คือระบบ สี่ สี่ สองพวกเขาบอกว่าแผนกองหน้าสองคนของสเปอร์จะมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นอย่างสูง หากท้ายที่สุดแล้วเลาตาโร่ย้ายมาสเปอร์จริงๆ แถมก่อนหน้านี้แม้จะมีการคาดการณ์กันว่านูโนเอสปิริโตจะใช้งานระบบวิงแบ็กนะครับ แต่ว่าจนถึงบัดนี้ก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้น การเล่นระบบนี้ซอนเฮืองมึนจะเล่นตำแหน่งปีกซ้าย แต่หน้าที่ของเขาไม่ได้มีเพียงแค่การเล่นเกมรุก เพราะว่าหน้าที่ของตัวริมเส้นในระบบนี้จำเป็นต้องลงไปช่วยแบ็กซ้ายอย่างเซกิโอเลกุลอนด้วย แม้เราจะได้เห็นเลาตาโร่จับคู่กับแฮร์รี่เคน แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยเป็นผลดีนะครับหากเราเห็นซอนเนี่ยลงมาช่วยเกมรับ และนี่ก็คือรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่มีความเป็นไปได้ในระบบ สี่ สี่ สอง ระบบต่อมาก็คือระบบ สี่ สาม สาม นี่คือระบบที่เอสปิริโตได้ใช้ในเกมอุ่นเครื่องทั้ง ห้า นัด และเชื่อกันว่าในเกมที่จะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่ก็จะเป็นแผนที่เขาเนี่ยเลือกใช้ การเล่นระบบนี้จะทำให้ทั้งซอน เลาตาโร่และก็เคนเนี่ยได้เล่นร่วมกันครับ เพียงแต่ว่าสำหรับเลาตาโร่เขาอาจจะถูกปรับไปเล่นในบทบาทที่แตกต่างไปจากเดิม และในระบบนี้เลาตาโร่ก็สามารถเล่นตำแหน่งปีกขวาได้ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เขาเนี่ยมีโอกาสเล่นมาแล้วในสมัยที่ยังเล่นในอาร์เจนตินานะครับกับราซิ่งคลับสำหรับเลาตาโร่การเล่นปีกขวาอาจไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาเนี่ยสามารถเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้มากที่สุด แต่นี่ก็เป็นตำแหน่งที่ทำให้สเปอร์เนี่ยมีหน้าตาเกมรุกที่น่ากลัวไม่แพ้ทีมอื่น และนี่ก็คือรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่มีความเป็นไปได้ในระบบ สี่ สาม สาม และระบบสุดท้ายก็คือระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นี่ก็เป็นอีกระบบที่เราจะได้เห็นซอน เลาตาโร่ และก็เคนเนี่ยลงสนามพร้อมกัน การเล่นระบบนี้เราจะได้เห็นทั้งเลาตาโร่กับเคนสลับกันลงไปเล่นต่ำ ซึ่งเคนเนี่ยก็เคยเล่นในบทบาทตัวต่ำมาบ้างแล้วในฤดูกาลที่ผ่านมา ตัวเลขการทำแอสซิสต์ได้สูงถึง สิบเจ็ด ครั้งนะครับ นี่คือเครื่องการันตีคุณภาพในการเล่นบทบาทนี้ของเคน อย่างเลาตาโร่ฤดูกาลที่แล้วก็ทำแอสซิสต์ได้อย่างมากมายเหมือนกัน เขาจ่ายบอลให้เพื่อนยิงประตู สิบเอ็ด แอสซิสต์แถมยังยิงประตูได้ถึง สิบเก้า ลูก และสำหรับแผนนี้ซอนเนี่ยก็ยังคงได้เล่นปีกซ้ายเหมือนเดิม ส่วนเคนก็ถูกถอยมาเล่นต่ำในตำแหน่งกองกลางตัวรุก และปีกขวาก็เป็นหน้าที่ของลูคัสมูร่ากับสตีเวนเบิร์กไวน์ส่วนเลาตาโร่ก็รับบทเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้า และนี่ก็คือรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่มีความเป็นไปได้ในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง สื่ออังกฤษยังวิเคราะห์ถึงเบอร์เสื้อที่เลาตาโร่จะเลือกใส่หากเขาตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมสเปอร์จริงๆ ซึ่งนี่เนี่ยก็คือบทความที่ถูกเขียนขึ้นมาโดย Daily Express นะครับสี่เบอร์ที่มีความเป็นไปได้เนี่ยก็มีทั้งเบอร์ เก้า เบอร์ สิบ เบอร์ สิบเอ็ด และก็เบอร์ สามสิบสอง อย่างเบอร์ เก้า เนี่ยนี่ก็คือเบอร์ที่แกเรตเบลเนี่ยใส่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว แต่มาฤดูกาลนี้เบอร์นี้เนี่ยมันว่างลงแล้วครับ ส่วนเบอร์ สิบ นี่ก็ยังน่าสนใจ เพราะว่าถ้าเคนย้ายออกนี่แปลว่าเบอร์นี้เนี่ยจะไม่มีใครใส่ แน่นอนว่าระดับของเลาตาโร่ผลงานของเขาในช่วงที่ผ่านมาเขามีดีพอที่จะใส่เสื้อเบอร์นี้ ซึ่งมันเป็นเบอร์เก่าของเอมานูเอล อาเดบายอร์ ร็อบบี้คีน ราฟาเอล ฟานเดอร์ฟาร์ต และก็ดาเรนเบน หรือถ้าเป็นเบอร์ สิบเอ็ด นะครับ พอเอริกลาเมล่าย้ายออกไปตอนนี้ก็ไม่มีใครใส่แล้ว และถ้าจะเป็นเบอร์ สามสิบสอง นี่ก็เป็นเบอร์ที่กำลังว่าง แถมเป็นเบอร์ที่เขาเนี่ยเคยใช้ในสมัยที่ยังเล่นกับราซิ่งคลับครับ และนี่แหละครับคือเรื่องราวของเลาตาโร่มาร์ติเนสกับสเปอร์ครับ แฟนบอลสเปอร์คิดว่าหากทีมได้เลาตาโร่เข้ามาร่วมทีมจริงๆเนี่ยจะสามารถรั้งเคนเอาไว้ได้หรือไม่ แล้วแฟนบอลอินเตอร์ล่ะครับ คิดว่ามีโอกาสมากน้อยขนาดไหนที่เลาตาโร่จะย้ายทีมก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยใต้คลิปกันได้เลยแฟนเวลาไปก่อนเพื่อมีคลิปหน้า สวัสดีครับ